สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะจากสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ในนามนะครับสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับนำโดยอาจารย์นิดหายห่วงนะครับหรือว่านายเกรียงไกรเม่นคล้ายนะพร้อมทั้งทีมผู้บริหารนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านกำเนิดซาลอนนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์อะไรครับเนี่ย
วันค่ะ
อาจารย์วัน
อาจารย์วัน
มา มาจากดาวไหนครับ
ดาวซื่อตรง
มาจากหมู่นนทบุรี
นนทบุรี
นะครับอาจารย์วันนนทบุรีนะนะครับเป็นจิตอาสามาร่วมกันทำความดีนะครับ สร้างอาชีพสร้างโอกาสให้กับชาวบ้านมาสองสามปีใช่ไหมตั้งแต่ปีไหนอาจารย์
ค่ะ จำไม่ได้
จำไม่ได้หลายปีแล้ว ทีนี้ก็กิจกรรมของเราก็จะมีการออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะตั้งแต่ปีหกหกหนึ่งนะครับก็จะมีจิตอาสาเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ได้รับการประสานจากใครเอ่ย จาก
ค่ะ
อ่าผมเป็นจิตอาสาชื่อบัณฑิตครับ
ครับ
ได้รับการเชื้อเชิญจากอาจารย์วัน
ครับ
ให้มาเป็นจิตอาสาตัดผมที่วัดหนองใหญ่
ครับผม
เอ่อก่อนอื่นผมก็ได้เอ่อได้รับคำเชื้อเชิญ
ครับ
จากอาจารย์ใหญ่กำเนิดให้มาเป็นจิตอาสา
ครับ ครับ
ร่วมกับอาจารย์วันครับผม
ครับผม
เอ่อตัดผมที่วัดหนองใหญ่ได้ประมาณสี่ห้าครั้งแล้วครับ
ก็ ครับผมเป็นไงบ้างครับผลตอบรับ
ก็ happy ครับผม
happy
คนชาวบ้านประชาชนมาตัดผมเยอะครับผม
คนเยอะ เสาร์ที่แล้วตัดไปกี่คน
เราที่แล้วก็ตัดไปสิบสองหัว
สองหัวเห็นบอกว่ายอดรวมมันสี่สิบห้าหัว
สี่สิบกว่าใช่ครับสี่สิบกว่าหัว
สี่สิบกว่านะครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็สนุกสนาน
สนุกครับผม happy
แล้ว มีใครอีกที่ยังไม่ได้วันเสาร์ที่แล้วใครมา
คือที่พี่พี่วันเอ่อวันนี้ก็ติดธุระครับ
พี่วันใช่ไหม ติดธุระนะโอกาสหน้าค่อยค่อยค่อยรับมอบแล้วกันครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ
ครับได้ครับ
ชื่อเจครับอยู่แจ้งวัฒนะซอยหนึ่งครับ
ครับ ครับผม
ก็เหมือนกันครับอาจารย์อาจารย์วันชวนมาพร้อมกับมีช่างอีกคนหนึ่งชื่อพี่วันครับ
เหมือนกัน ครับ
ชวนมาด้วยกันก็
ครับ
มาตัดได้สองอาทิตย์แล้วครับ
เป็นเป็นเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ รู้สึกดีครับ
ใครสอนให้
ใครสอนให้
ใครแนะนำให้เรื่องการตัดผมหรือว่า
อ๋อเรียนครับเรียนที่วัดวอครับ
เรียนที่ไหนมา วัดอะไรนะ
วัดวอวรจันยาวาส
วัดว วรจันยาวาส
ครับ
แถวไหน
อยู่ อยู่
เจอกลุ่ม
อะไรนะ
เจริญกรุงเจ็ดสอง
อ๋อเจริญกรุงเจ็ดสิบสองทั้งเห็นไม่เคยไปหรอกแต่ว่าเคยได้ยินอยู่
ครับ
แล้วก็
ก็ อาจารย์ก็อาจารย์เดียวกัน
อาจารย์วันก็เคยเคยเรียนที่นั่นใช่ไหมอ๋อเคยเรียนที่นั่นแล้วก็ของคุณพี่บัณฑิต
ผมเรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างศรีพระยาตรงแถวศรีพระยาครับผม
ใกล้ๆกันไหม
อ๋ออยู่คนละซอยครับ
คนละคนละโซนเลย
ครับผมอันนี้อยู่เขตบางรักอันนี้อยู่เขตเจริญกรุง
ครับผมมีคนก็อยากเห็นผ้าคลุมซอยนะลองลองลองยกเอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อ่ะยกยกให้ดูดิมันเป็นยังไงมันเนื้อเนื้อผ้าเป็นไงบ้างมันมันหน้าตามันสวยงามไหม DORCO ก็เจนจะเป็นไอ้ผ้าคลุมซอยคลุมตัดผมนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะที่ มอบผ้าคลุมซอย DORCO ให้กับ ช่างตัดผมนะครับทั่วประเทศนะ จิตอาสานะครับก็จะได้รับ นะครับทุกคนนะที่มาร่วมมาร่วมกิจกรรมกับช่างใหญ่ร่วมกับสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับจะได้รับทุกคนนะนะครับแล้วก็บางท่านก็ได้รุ่นเก่ารุ่นใหม่ไปก็ไม่เป็นไรแต่ช่างใหญ่ตั้งชื่อว่าเป็นผ้าทำความดีนะ ถ้าไม่ทำความดีก็ไม่ได้หาซื้อได้ไหมคุณบัณฑิต
หาซื้อไม่ได้ครับผม
นะมีตังก็ซื้อไม่ได้
มีตังค์ซื้อไม่ได้ครับ
ไม่ได้เขาไม่ให้ขายนะครับทางวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ผู้บริหารบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะครับผู้ผู้นำเข้าใบมีดโกน DORCO จากเวียดนามนะครับจากเกาหลีที่ มอบให้นะครับสนับสนุน ทีมงานช่างใหญ่แล้วก็สมาคมไทยเบอร์นะครับด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์อาจารย์วันด้วยนะครับที่ พาลูกศิษย์จิตอาสานะครับรุ่นใหญ่นะครับมา ร่วมกันตัดผมนะ หิวข้าวไหมวันนี้
อืมหายหิวแล้วค่ะ
หายหิวแล้วไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยไปตัดผมให้ชาวบ้าน
ค่ะ
นะต้องสู้ๆนะพวกเราก็อยู่กันอย่างนี้แหละก็สนุกสนานมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับมีอะไรดีๆก็มาบอกกันนะนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องกิจกรรมออกหน่วยตัดผมฟรีเนี่ย เป็นไงบ้างที่เคยไปร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ท่านอื่นไหม
นอกจากอาจารย์ใหญ่
ใช่ครับ
เคยไปตัดตามโรงพยาบาลครับ
เป็นไงบ้างอะ
ก็ จะจะประมาณเดือนละครั้งครับผม
ร้อนไหมโรงพยาบาลอะ
โรงพยาบาลไม่ร้อนครับ
มีห้องแอร์
มีห้องแอร์ครับ
โอ้ตัดแล้วแล้วคุณเจอะ
ก็ไปตัด ตามตลาดตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
เคยไปตัดที่ ตลาดพลู
เป้าหมายนี่เพื่อเพื่ออะไร
ก็
เปิดร้านทำมาหากินหรือว่าตัดคลายเครียด
อยากจะเปิดร้านครับ
ส่วนใหญ่ก็
แต่ต้องหาประสบการณ์
ประสบการณ์
เอาประสบการณ์ใช่ไหม
ประสบการณ์แล้วก็ ทำแบบใจรักอ่ะ
อ่าครับครับครับ โอเคมีอะไรจะพูดอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ฝากอะไรถึงรุ่นน้องไหมช่างตัดผมจิตอาสา
ก็ ฝากถึงรุ่นน้องจิตอาสานะครับที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ใหญ่นะครับ
ที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ท่านอื่น
เอ่อ ถ้าจะมาตัดผมก็ขอมาด้วยใจนะครับ
ครับ เราไม่มีเงินจ่ายนะ
เราไม่มีเออไม่มีค่าใช้จ่ายเราต้องเอ่อออกเองหมดทุกอย่างนะครับ
ใช่มีรถรับส่งไหม
เออ หรือรับส่งก็มีครับแต่ต้องช่วยออกค่าน้ำมันให้อาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ ก็พวกเราไม่มีใครจ้างมา
ครับผมเรามาด้วยใจครับผม
มากันด้วยใจ นะครับเหมารถเหมาลากันไปเองนั่งรถเมล์นั่งรถแท็กซี่กันไปเอง
ครับผม ครับผม ครับผมครับ
นะครับใครมีรถก็ให้เพื่อนๆพึ่งพาอาศัยกันด้วย
ให้เพื่อนฟัง ครับผม
นะครับก็ช่วยค่าน้ำมันค่าทางด่วนช่วยกับเพื่อนๆด้วยนะ
ครับผม ครับ ครับ
ครับก็ขอให้รักกันไว้นะครับก็อย่าทะเลาะกันเพราะว่าช่างตัดผมทุกวันนี้ก็
ครับผม
ต้องสู้กับ ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ต้องสู้กับชีวิต ต้องต้องสู้ด้วย
ครับผม
นะครับนี่ก็ท่านก็เป็นทำงานบัญชีมามาหลายปีใช่ไหมแล้วก็มารีแลกซ์
ครับ
คลายเครียดเป็นตัดสังเกตตัดไวด้วยนะ
ครับ
นะครับโอ้อาจารย์ยันมีอะไรจะพูดไหม
อืมไม่มีแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะติดต่อสมาคมไทยบาร์เบอร์ก็หรือว่าหาอาจารย์ใหญ่ก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์หกสอง
โอเคครับ
ห้าสี่แปด สามเก้าเก้านะครับแล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะอีกเบอร์หนึ่งครับของช่างใหญ่ก็จะเป็นศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ด นะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณครับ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 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอยากจะร่วมกิจกรรมก็
สวัสดีครับ
ต้องตัดผมผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าจบใหม่ๆนะครับถ้ายังตัดไม่ไม่ผ่านก็ให้ไปฝึกให้มันมั่นคงให้มันให้มันให้มันพอใช้ได้ก่อนไม่ใช่ว่าจับหวีไม่เป็นเลยจับไปเล่นไม่เป็นเลยอยากจะมาออกหน่วยกันมันก็เหนื่อยกันนะโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย